ในส่วนของโครงหลังคาเราเราก็มีแบบนะครับมีแบบการติดตั้งนะครับว่าความสูงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับในส่วนของไซต์งานนี้ก็เราติดตั้งเป็นโครงหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับส่วนวัสดุที่ใช้มุงเนี่ยก็จะเป็นวัสดุไวนิลทองเรียบก่อนที่จะติดตั้งโครงหลังคานะครับก็จะหาตำแหน่งของเสาก่อน step ถัดมาก็คือการหาระยะของการ slope ของหลังคานะครับซึ่งจะมีการตีระดับของบริเวณรอบๆบ้านนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมธินกรจาก NEO PRO BUILD ครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการหมู่บ้านสลาสิริประชาอุทิศ เก้าสิบ เลย บอกว่าโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่อยู่ในเขตประชาอุทิศ เก้าสิบ นะครับ ก็ได้เข้ามาถ่ายทำหลาย ๆ อี พี แล้วนะครับ ซึ่งเป็นโครงการบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโครงการสไตล์โมเดิร์นเนี่ยนะครับของโครงการหมู่บ้านสลาสิรินะครับ เป็นโครงการที่โมเดิร์นแล้วก็ทันสมัยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู นะครับก็ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโครงการสไตล์โมเดิร์นที่มีความทันสมัย ต้องบอกว่าในโครงการหมู่บ้านนี้นะครับก็เป็นโครงการหมู่บ้านใหม่นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับอยู่ในเขตประชาอุทิศนะก็ลอง search ใน Google Map ดูนะครับว่าโครงการนี้อยู่ตรงไหนนะครับซึ่งเรื่องของระบบ Security นะครับเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาอยู่หรือพักอาศัยเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเลยนะครับก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของระบบโครงการหมู่บ้านเนาะนะครับถ้าเกิดโครงการหมู่บ้านไหนที่มีระบบความปลอดภัยดีนะครับก็น่าเข้าไปอยู่นะครับแต่ว่าโครงการไหนที่มีเรื่องของระบบ Security ไม่ดีนะครับก็ไม่อยากที่จะเข้าไปอยู่ แต่ว่าโครงการนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็ต้องบอกว่าดีเยี่ยมเลยนะครับพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยนอกจากประตูรั้วสองชั้นที่กั้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของการ์ดนะครับเข้ามาดูแลความปลอดภัยให้คุณลูกค้าสำหรับสายงานนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาทำการถ่ายคลิปนะครับหลาย อี พี แล้วนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการตีผังวางหมุดนะครับแล้วก็ตอกเสาเข็ม ซึ่งเสาเข็มสายงานนี้ที่เราใช้นะครับก็เป็นเสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด สิบแปด เซนนะครับจำนวน ยี่สิบ ต้นนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งในส่วนของ footing ติดตั้งคานแล้วก็ทำการเทพื้นนะครับก็เป็นการเทพื้นหล่อในที่นะครับหรือเขาเรียกว่า slab on beam นะครับ slab on beam ก็คือการเทพื้นเทคานนะครับเท footing เนี่ยพร้อมกันหมดเลยนะครับหรือจะเทพื้นที่หลังนะครับเท footing กับคานก่อนอย่างนั้นก็ได้นะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของช่างแต่ละท่านนะครับแต่ว่าการที่เทพร้อมกันเลยนะครับก็จะทำให้คอนกรีตเป็นเนื้อเดียวกัน ก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวโครงสร้างนะครับโครงสร้างไซต์งานนี้ต้องบอกว่าเราเนี่ยดูแลในเรื่องของ detail เหล็กต่างๆนะครับก็เอาให้เป็นตามแบบทั้งหมดเลยครับหลังจากที่เราทำการเท footing เทคานเทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าขั้นตอนนั้นน่ะเสร็จไปแล้วประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับแล้วก็เราเนี่ยก็ได้เข้ามาทำการติดตั้งในส่วนของโครงหลังคานะครับหลังจากที่เราทำการเทพื้นเสร็จนะครับทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ก็ให้ ทีมติดตั้งในส่วนของโครงหลังคาเนี่ยเข้ามาทำการติดตั้ง ซึ่งไซต์งานนี้อย่างที่บอกว่าเป็นโครงหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับก็หลายๆไซต์ก็จะทำคล้ายๆกันหมดเลย ซึ่งเป็นโครงหลังคาที่เข้ากับในสไตล์ของตัวบ้าน ตัวบ้านเนี่ยเป็นทรงใหม่แล้วก็สไตล์โมเดิร์นเหมือนกันนะครับซึ่งโครงหลังคาที่เราติดตั้งให้เนี่ยก็จะต้องเข้ากันแล้วก็ match กันกับตัวบ้านเนาะซึ่งตัวโครงหลังคาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทรงจั่ว แต่ว่าไซต์งานนี้ต้องบอกว่าเป็นทรงจั่วที่สไตล์โมเดิร์นนะหลายคนหลายท่านที่สนใจในสไตล์โมเดิร์นก็ลองเข้ามาดูกันได้เนาะสำหรับไซต์งานนี้นะครับนอกจากเราทำการติดตั้งในส่วนของโครงหลังคาแล้วเนี่ยเราก็จะทำการติดตั้งในส่วนของระแนงรอบๆเลยนะครับซึ่งเป็นระแนงบังตา การติดตั้งก็จะเป็นลักษณะคือแนวนอนนะครับก็คือการต่อกันนะครับซ้อนกันการติดตั้งก็คือเป็นการวางแนวนอนนะครับซึ่งก็จะให้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ลมเนี่ยสามารถถ่ายเทได้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับก็พามาชมในส่วนของงานคอนกรีตที่เราเทเสร็จแล้วนะครับกับงานที่กำลังเริ่มติดตั้งในส่วนของโครงหลังคาเป็นยังไงตามผมมาครับครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับต้องบอกงี้นะครับว่าโครงการไซต์งานนี้นะครับเราเริ่มตั้งแต่การออกแบบดีไซน์นะครับออกแบบภาพ สาม ดี ให้คุณลูกค้าเห็นว่าต่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะ อ่าประมาณนี้ต้องบอกว่าต่อเติมเนี่ยบริเวณด้านข้างบ้านนะครับด้านหลังบ้านแล้วก็บริเวณด้านข้างบ้านอีกด้านหนึ่งซึ่งบริเวณโรงจอดรถด้านนี้นะครับก็จะไม่มีการติดตั้งโครงหลังคาคุณลูกค้าแจ้งว่าเดี๋ยวทำการติดตั้งที่หลังนะครับขออยู่ไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับในส่วนของบริเวณพื้นที่โรงจอดรถเนี่ยนะครับพอที่จะสามารถเอารถเนี่ยจอดเข้าไปสุดเลยอันนี้คือพื้นที่โรงจอดรถของคุณลูกค้านะครับลูกค้าลองเอามาจอดแล้วนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยก็จะยื่นออกมานิดเดียวนะครับก็มองว่าเดี๋ยวอยู่ไปสักพักหนึ่งก่อนถ้าเกิดต้องการต่อเติมก็สามารถต่อเติมได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการออกแบบดีไซน์ไว้สำหรับว่าเผื่ออนาคตเราจะต่อเติมในบริเวณโรงจอดรถในส่วนนี้นะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าเราเนี่ยเริ่มทำการติดตั้งกันเนี่ยเราเริ่มทำอะไรกันก่อนเนาะก็ตอนนี้ก็คือได้ทำการสั่งเหล็กเข้ามานะครับแล้วก็เริ่มทำการติดตั้งในส่วนของเพจนะครับเพจด้านล่างนะครับแล้วก็เซตระดับในส่วนของอาเสและรอบตัวบ้านทั้งหมดเลยเนาะอ่ะตามมาครับครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในบริเวณด้านข้างบ้านนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเรามองไปด้านนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านอ่ะ นะก็เราเนี่ยจะเริ่มทำการติดตั้งในส่วนของโครงหลังคาเนี่ยครับเริ่มตั้งแต่นู่นเลยนะตั้งแต่แนวเพจมาเลยนะครับแล้วก็ยาวไปถึงด้านนู้นเลยนะครับซึ่งก่อนที่เราจะทำการติดตั้งอย่างที่ผมบอกว่าเราเนี่ยทำการออกแบบดีไซน์มาแล้วนะครับก็จะได้รูปลักษณ์หน้าตานะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะตรงกับแบบดีไซน์เรานะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะอันนี้ก็คือแบบที่เราเอาไว้หน้างานเนาะนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นแปลนคร่าวๆเนาะนะครับที่เราได้ดีไซน์ไว้นะครับบริเวณที่เราจะต่อเติมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของขอบด้านนี้นะครับก็คือขอบเสาด้านนี้เลย นะครับนะครับต่อเติมยาวมาด้านนี้นะครับแล้วก็ยาวมาด้านนี้นะฮะอันนี้คือบริเวณด้านข้างบ้านเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังบ้านแล้วก็บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านบ้านอีกข้างหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าต่อเติมยาวไปเลยนะครับหลังคาเนี่ยก็จะเป็นผืนเดียวกันนะครับซึ่งการต่อเติมลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับแล้วก็ดูเรียบหรูสวยงามในส่วนของโครงหลังคาเราเราก็มีแบบนะครับมีแบบการติดตั้งนะครับว่า ความสูงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับในส่วนของไซต์งานนี้ก็เราติดตั้งเป็นโครงหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับส่วนวัสดุที่ใช้มุงเนี่ยก็จะเป็นวัสดุไวนิลทองเรียบบริเวณรอบๆด้านข้างบ้านนะครับก็จะมีการติดตั้งระแนงเนาะนะครับก็จะมีแบบ detail ระแนงต่างๆความสูงของระแนงนะครับก็จะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับก็ดีไซน์ไว้ก็อยู่ตั้งแต่ขอบรั้วขึ้นไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันบริเวณด้านนู้นครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกที่เราทำการติดตั้งโครงหลังคานะครับซึ่งก็จะเห็นว่าช่างเนี่ยนะครับก็จะหาลายนะครับหาลายของเสานะครับตำแหน่งของเสาสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าลายเนี่ยถ้าเกิดเราวางตำแหน่งเสาผิดนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของระยะจันทันนะครับระยะอาเสต่างๆนะครับก็จะผิดเพี้ยนตามกันไปหมดเลยนะก่อนที่เราจะทำการติดตั้งในส่วนของเสานะครับช่างก็จะหาลายก่อนซึ่งลายคือลายนะครับอ่ะนะครับเส้นสีแดงๆเนี่ยนะครับก็คือเป็น guideline ที่ช่างวางเพจนะครับก็ไอตัวเพจเนี่ยก็คือตัวนี้เลยอ่านี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพจนะครับซึ่งมีความหนาอยู่ที่ประมาณหกมิลนะครับประมาณนี้อ่าอันนี้ก็คือเพจที่เราใช้ติดตั้งนะครับก็จะเป็นเพจขนาดเสาเราหน้าสี่นะครับเพจเนี่ยเราสามารถติดตั้งเป็นเพจหน้าหกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเพจที่เราใช้ติดตั้งเนาะนะครับแนวนี้เนี่ยก็จะมีแนวเสานะครับยาวไปถึงรั้วด้านหลังนู่นเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างบ้านนะครับก็ติดตั้งเพจด้วยนะครับครับซึ่งโครงหลังคาไซต์งานนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโครงหลังคาที่ติดตั้งแบบ stand alone นะครับก็คือการที่หลังคาเนี่ยยืนด้วยตัวของเขาเองนะครับแล้วก็อีกอย่างตัวโครงหลังคาเนี่ยก็ถ่ายน้ำหนักลงสู่ตัวโครงสร้างที่เราทำไว้ซึ่งโครงสร้างเนี่ยต้องบอกว่ามีความแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ทำการลงเสาเข็มเท footing เทคานเทพื้นก็มั่นใจว่าโครงหลังคาเนี่ยโอกาสการทรุดตัวน้อยนะครับเพราะว่าเราทำฐานรากเนี่ยมีความมั่นใจนะครับว่าโครงสร้างของเราเนี่ยมีความแข็งแรงครับหลังจากที่ช่างเนี่ยได้ทำการหาลายเนาะอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือหาลายเพื่อจะติดตั้งในส่วนของเพจบริเวณด้านนู้นนะครับก็ชิดกับตัวรั้วโครงการเลยอันนี้เราได้ทำการแจ้งทางนิติโครงการแล้วว่าเนี่ยเราจะทำการติดตั้งในส่วนของบริเวณรั้วนะครับอันนี้ต้องบอกว่าการที่จะติดตั้งในส่วนของโครงหลังคาชิดกับแนวเขตที่ดินนะครับหรือว่าชิดกับรั้วโครงการเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ให้ไปปรึกษาทางนิติบุคคลก่อนนะครับหรือว่านิติของโครงการก่อนนะครับเพื่อให้ทางนิติโครงการเนี่ยครับมี reference ในการที่จะพูดคุยหรือว่าบอกชี้แนวทางในการที่จะติดตั้งนะครับก็สมมุติว่าไซต์นี้นะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้ชิดนะครับซึ่งทางนิตินะครับเขาอนุญาตได้เท่าไหร่อันนี้ก็ต้องฟังทางนิติด้วยนะครับอย่างไซต์งานนี้เราก็พยายามติดตั้งนะครับตามที่นิติได้แจ้งไว้นะครับนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ช่างได้ทำการเข้ามาติดตั้งในส่วนของโครงหลังคานะครับก็จะสังเกตว่าเนี่ยก่อนที่จะติดตั้งโครงหลังคานะครับก็จะหาตำแหน่งของเสาก่อนก็จะมีการติดตั้งในส่วนของอาเสนะครับบริเวณด้านข้างบ้านนะครับนี่เลยเนาะอันนี้ก็เป็นระดับที่เรา mark ไว้เรียบร้อยนะครับว่าระดับหลังคาเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งเซตตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยท้องของหลังคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของระยะ slope เนี่ยก็คือตามแบบเลยนะครับหลังจากที่ช่างได้ทำการติดตั้งในส่วนของเพจเสร็จเรียบร้อยนะครับ step ถัดมาก็คือการหาระยะของการ slope ของหลังคานะครับซึ่งจะมีการตีระดับของบริเวณรอบๆบ้านนะครับก็คือเส้นนั้นเลยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู นะครับอ่ะก็นี่เลยนะครับอันนี้ก็คือระดับที่ได้ตีไว้เพื่อจะหาอาเสบริเวณด้านริมรั้วนะครับซึ่งบริเวณที่อาเสที่ชิดกับตัวบ้านเนี่ยนะครับก็ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของอาเสที่อยู่บริเวณริมรั้วนะครับก็จะมีการหาระดับไว้ก่อนซึ่งเหล็กที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่เลยนะครับเป็นเหล็กอาเสรัดรอบตัวบ้านนะครับก็จะใช้ขนาดสี่คูณสองนะครับรัดรอบตัวบ้านเลยนะครับครับแล้วก็ในส่วนของอาเสที่ประคองรางน้ำเนี่ยนะครับก็จะใช้เป็นอาเสขนาดสี่คูณสองเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเชิงชายของเราเนี่ยเป็นเชิงชายที่ลักษณะคือเบิ้ลสองชั้นนะครับซึ่งด้านบนเนี่ยจะเป็นเหล็กห้าคูณสองนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยไซต์งานนี้ดีไซน์เป็นเหล็กสี่คูณสองนะครับถ้าเกิดเรามองเข้ามานะครับในส่วนของโครงหลังคาเราเนี่ยนะครับก็จะมีความเรียบหรูแล้วก็สวยงามนะครับเดี๋ยวตอนที่ขึ้นโครงหลังคาเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาชมอีกรอบหนึ่งนะครับตอนที่ขึ้นโครงหลังคาเสร็จนะครับทำการติดตั้งในส่วนของจันทันในส่วนของแปนะครับเดี๋ยวจะพามาชมอีกรอบหนึ่งซึ่งโครงหลังคาไซต์งานนี้นะครับวัสดุที่เราใช้มุงเนี่ยจะเป็นวัสดุไวนิลทองเรียบต้องบอกว่าไวนิลทองเรียบเนี่ยการติดตั้งเขาจะต้องมีในส่วนของระยะในส่วนระยะของแปเนี่ยนะครับซึ่งจะต้องไม่เกินห้าสิบเซนแล้วแต่ยี่ห้อนะนะครับในส่วนของที่เราใช้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อตาภูเขานะครับระยะของแปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินห้าสิบเซนนะครับแล้วก็แปที่เราใช้จะเป็นแปคู่ด้วยนะครับแปคู่เนี่ยจะเป็นขนาดนิ้วคูณนิ้วนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนที่ติดตั้งเดี๋ยวผมจะพามาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็พามาชมนะครับว่าวันแรกที่เราทำการติดตั้งโครงหลังคาเนี่ยนะครับก็เริ่มอะไรก่อนนะครับแล้วก็ก่อนที่จะติดตั้งหลังคาเนี่ยเราควรจะทิ้งคอนกรีตไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่าสามวันนะครับเพราะว่าให้คอนกรีตเนี่ยเซตตัวนะครับในระหว่างที่คอนกรีตเซตตัวเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะมาบ่มคอนกรีตโดยการที่ฉีดน้ำพรมพื้นที่บริเวณด้านนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับซึ่งก็มีฟ้าฝนเนี่ยเป็นใจมากคือตกทุกวันนะครับตกทุกวันเลยนะครับพื้นเราเนี่ยก็จะชุ่มฉ่ำนะครับก็อันนี้คือเป็นข้อดีของคอนกรีตนะครับซึ่งคอนกรีตเนี่ยต้องมีความชื้นนะครับหรือว่าสิ่งปกคลุมอันนี้ต้องบอกว่าทำให้ในส่วนของคอนกรีตเราเนี่ยนะครับ strength เนี่ยก็จะขึ้นเป็นกราฟเลยนะครับก็เป็นกราฟลักษณะคือแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็จะทำให้ ข้อดีของคอนกรีตเนี่ยนะครับทำให้ strength เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับซึ่ง strength ไซต์งานนี้เราใช้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ เค ซี ในส่วนของวันแรกที่เราทำการติดตั้งนะครับก็อย่างที่เห็นว่าเราติดตั้งในส่วนของเพจก่อนตำแหน่งของเพจที่เห็นนี่ก็คือตำแหน่งของเสาเลยแล้วก็บริเวณชิดตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่ติดตั้งเพจบริเวณด้านนี้ในส่วนอาเสที่เห็นเนี่ยจะใช้เป็นสี่คูณสี่คูณสองนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านบนเนี่ยจะเป็นเหล็กฉากที่ไว้สำหรับยึดเหล็กฉากที่ยึดเนี่ยนะครับเราจะไม่ได้ยึดด้านล่างนะครับเราจะยึดด้านบนแทนนะครับแล้วก็ระยะช่วงของเหล็กฉากที่เรายึดเนี่ยนะครับจะไม่เกินหนึ่งเมตรเพราะว่าในส่วนของในส่วนของด้านล่างถ้าเกิดเรามองเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเหล็กฉากที่เรายึดเลยนะครับก็จะเห็นเป็นเหล็กโดยที่ไม่มีรอยเชื่อมก็จะดูเรียบร้อยนะตำแหน่งเสาที่เห็นนะครับก็คือตำแหน่งเพจด้านนี้เลยอ่าตำแหน่งเพจด้านนี้นะครับก็จะขึ้นไปประคองใต้อาเสและรอบตัวบ้านวันแรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เริ่มทำการเซตตำแหน่งนะครับก็จะช้านิดนึงนะครับหลังจากที่ตั้งเสาเสร็จนะครับตั้งอาเสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยการวางจันทันการวางแปรก็จะเร็วขึ้นนะครับนะครับแล้วก็ในส่วนของระดับบริเวณริมนะครับในส่วนนี้ก็ช่างได้ทำการขีดลายไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น step การทำงานช่วงแรกๆนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้สั่งเหล็กเข้ามาแล้วก็กระจายทาสีบริเวณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ฝนฟ้าอากาศเป็นใจมากนะครับก็ตกทั้งวันแต่ว่าช่วงที่ตกเนี่ยนะครับถ้าแดดไม่ออกเราจะไม่ให้ทาสีเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เวลาสีที่เราทาไปเนี่ยติดไม่ดีนะครับก็จะมีการพองครับหลุดล่อนได้เนาะอันนี้เราก็จะทาช่วงที่แดดออกนะครับถ้าแดดไม่ออกเราจะไม่ทาเหล็กพวกนี้ที่เราสั่งมานะครับก็ยังสั่งมาไม่ครบก็สั่งมาทำการติดตั้งอาเสบริเวณรอบๆตัวบ้านก่อนส่วนเหล็กที่เหลือจะเป็นเหล็กเสาเหล็กแปนะครับเหล็กจันทันนะครับแล้วก็เหล็กในส่วนของอาเสรอบๆตัวบ้านเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ในส่วนของเหล็กเสาด้วยซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งเพจไปแล้วพอเสามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะทำการตัดหัวเสาแล้วก็เช็คระดับตัดหัวเสานะครับติดตั้งเสาก่อนก็จะเดินอาเสที่รัดรอบอ่ารัดรอบหัวเสาที่อยู่ในการหลังจากที่ติดตั้งในส่วนของเสาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการติดตั้งอาเสประคองรางน้ำนะครับแล้วก็พอติดตั้งอาเสประคองรางน้ำของหัวเสาบริเวณด้านริมนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับด้านริมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเดินในส่วนของจันทันนะครับ step ตอนนั้นเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชมอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าอันไหนคืออาเสอันไหนคือจันทันอันไหนคือแปอันไหนคือเสานะครับก็จะได้รู้แล้วก็เข้าใจไปพร้อมๆกันครับหลายคนหลายท่านนะครับที่ไม่ได้คลุกคลีกับงานก่อสร้างนะครับหรือว่าในส่วนนี้เลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับก็สามารถให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจกันได้นะครับเพราะว่าไอ้สิ่งพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเจ้าของบ้านคิดที่จะต่อเติมนะครับก็ควรที่จะมีความรู้ตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะคุยกับช่างได้นะครับว่าอันนี้คืออาเสนะช่างอันนี้ต้องการอาเสขนาดเท่านี้นะอันนี้เสาขนาดเท่านี้นะครับเราก็สามารถคุยกับช่างได้นะครับเป็นภาษาเดียวกันอาจจะไม่ต้องเข้าใจหมดทุกเรื่องนะครับในส่วนนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีคุ้นหูบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยคุยกับช่างเนี่ยเข้าใจนะครับแล้วก็สเปคที่เราต้องการกับสเปคที่ช่างให้เราทำการติดตั้งเนี่ยนะครับก็จะเป็นสเปคที่ตรงกันหลังจากนี้นะครับก็ช่างก็จะเริ่มทำการติดตั้งในส่วนของอาเสและรอบตัวบ้านให้เสร็จแล้วก็รอในส่วนของเหล็กเสามาทำการติดตั้งนะครับซึ่งระดับเนี่ยได้หาไว้หมดแล้วในส่วนของพื้นที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับก็จะมีท่อ พี วี ซี ขึ้นมา อ่า ในส่วนของท่อ พี วี ซี ที่นะครับโผล่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นท่ออของรางระบายน้ำของรางน้ำฝนนะครับอันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับอันนู้นจุดหนึ่งนะครับแล้วก็บริเวณด้านนู้นนะครับก็จะมีหัวกลางท้ายเลยเราเป็นห่วงในเรื่องของน้ำที่ไหลนะครับซึ่งต้องให้มันมีความโฟรางระบายน้ำที่ดีเนี่ยนะครับน้ำจะต้องไม่มีการขังรางน้ำเลยถ้าเป็นรางน้ำที่มีความยาวเนี่ยอย่างเช่นไซส์นี้นะครับความยาวเนี่ยเกือบสิบเมตรส่วนของรางระบายน้ำเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีการติดตั้งในส่วนของหัวกลางแล้วก็ท้ายนะครับรวมถึงบริเวณด้านนี้ด้วยนะครับ ยาวไปถึงด้านนู้นเนี่ยก็มีการติดตั้งหัวกลางแล้วก็ท้ายอันนี้ช่างได้ทำการเดินไว้ให้เรียบร้อยซึ่งหลังคาที่เราเห็นเนี่ยนะครับจะเป็นหลังคาสไตล์ทรงนอร์ดิกนะครับหรือว่าทรงจั่ว อ่า สังเกตว่าทรงจะเป็นทรงจั่ว เพราะฉะนั้นแล้วทรงจั่วเนี่ยน้ำที่เทลงมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นบริเวณด้านข้างบ้านนะครับเพราะว่าในส่วนของด้านข้างบ้านเนี่ยเราจะติดตั้งรางน้ำตรงนู้นหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตรงกลางหนึ่งจุดแล้วก็มาบริเวณด้านริมเนี่ยอีกหนึ่งจุดซึ่งเป็นรางน้ำขนาดเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็ท่อ พี วี ซี เนี่ยสามนิ้วเดี๋ยวตามมาดูบริเวณด้านหลังครับอ่ะเดี๋ยวมาดูบริเวณด้านหลังบ้านกันนิดนึงนะครับในส่วนของด้านหลังบ้านเนี่ยจะสังเกตว่าจะเป็น step เดียวกันนะครับกับบริเวณด้านข้างบ้านเนาะนะครับบริเวณด้านข้างบ้านเนี่ยนะครับแผนของคุณลูกค้าเนี่ยต้องการต่อเติมเป็นโซนนั่งเล่นนะครับก็อาจจะมีโต๊ะทานข้าวนะครับหรือว่าจิบกาแฟทานกาแฟนะครับในส่วนนี้แล้วก็บริเวณด้านหลังบ้านเนี่ยนะครับก็แผนว่าอาจจะเป็นส่วนที่เป็นโซนซักล้างนะครับสังเกตว่าจะมีสอง step นะครับก็คือบริเวณด้านนู้นนะครับจะเป็นขั้น step หนึ่งแล้วก็ก้าวขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะครับก็คือจะมีทั้งหมดสอง step อย่างที่ผมบอกว่าจะมีสอง step ก็คือ step นี้จะเป็น step ด้านบนนะครับแล้วก็ step นี้ก็จะเป็น step อีก step หนึ่งนะครับซึ่งจะมีขั้นต่างกันอยู่ที่ประมาณสิบเซนก็จะไม่ได้สูงเกินไปในส่วนของบริเวณด้านนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเปิดประตูเนี่ยออกมานะครับแล้วก็บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างได้เลยนะครับแล้วก็เราเนี่ย plan ไว้นะครับบริเวณด้านนู้นจะเป็นแทงน้ำนะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างนู้นนะครับก็คุณลูกค้าเนี่ยสามารถติดตั้งในส่วนของเครื่องซักผ้าอะไรได้เลยนะครับก็ adapt ไปเพราะว่าเราติดตั้งในส่วนของโครงหลังคาเนี่ยรอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราติดตั้งโครงหลังคารอบแล้วเนี่ยสามารถจัดสรรปันส่วนนะครับพื้นที่ area ต่างๆเนี่ยให้เหมาะกับโซนที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยอาจจะเป็นโซนครัวนะครับหรือว่าโซนซักล้างเนี่ยนะครับสามารถแบ่งระยะหรือว่าแบ่งโซนได้เลยนะครับเพราะว่าบ้านเดี่ยวนะครับอย่างที่บอกว่าบ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอยเนี่ยบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็อีกอย่างเราติดตั้งโครงหลังคาติดตั้งระแนงบังตาในส่วนนี้ก็สามารถใช้พื้นที่นะครับแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของท่อน้ำทิ้งของรางระบายน้ำนะครับก็จะมีแบ่งเป็นจุดอย่างที่อธิบายไปนะครับก็คือด้านนี้ก็จะมีตรงนู้นหนึ่งจุดนะครับตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ด้านนู้นอีกหนึ่งจุดในส่วนของพื้นที่ด้านนี้นะครับอย่างที่เคยพามาชมนะครับก็จะสังเกตว่ามีด้านนี้จะเป็นในส่วนของบ่อดักกลิ่นแล้วก็บ่อดักไขมันนะครับซึ่งอันนี้เราก็เปิดฝาสวิตให้นะครับก็จะมีการติดตั้งฝาสวิตตอนที่ปูกระเบื้องจะติดตั้งเป็นฝาสแตนเลสนะครับขนาดหกนิ้วนะครับตอนที่ปูกระเบื้องเลยเนาะก็จะมีทั้งหมดสองจุดซึ่งจุดนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นบ่อดักกลิ่นนะครับแล้วก็จุดนี้จะเป็นบ่อดักไขมันทั้งสองบ่อนี้นะครับก็จะวิ่งมาหาบ่อนี้ครับบ่อนี้จะเป็นบ่อถังแซกนะครับบ่อถังแซกเนี่ยก็จะเดินออกไปหาบ่อบ่อพักน้ำนะครับแล้วก็วิ่งไปรางระบายน้ำออกไปด้านหน้าบ้านเลยบริเวณด้านนี้นะครับก็เป็นบริเวณด้านข้างบ้านอีกด้านหนึ่งซึ่งจะมีความกว้างเนี่ยไม่มากนักนะครับก็อยู่ประมาณสักไม่เกินสองเมตรนะครับซึ่งบริเวณด้านนี้แล้วก็ยาวไปถึงบริเวณด้านนู้นเลยตอนนี้เราได้ทำการเซตเพจไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ไล่ทำการติดตั้งโครงหลังคาเหมือนเดิมเนาะตอนนี้ก็เหลือทำการติดตั้งอาเสลั่นรอบตัวบ้านเสร็จนะครับจะติดตั้งเสาต่อเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของระดับเรื่องของระยะต่างๆเนี่ยเราได้เซตไว้หมดแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็พามาชมนะครับก็คือหลังจากที่เราทำการเทคอนกรีตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ step ถัดมาอย่างที่บอกว่าเรามีการติดตั้งโครงหลังคาต่อนะครับซึ่งก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ช่างได้ทำการติดตั้งนะครับเซตตำแหน่งเซตเพจต่างๆนะครับแล้วก็เช็คระดับเพื่อจะทำการติดตั้งโครงหลังคานะครับการหา ระดับของอาเสนะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการติดตั้งเสา แล้วก็หาระดับของอาเสอีกด้านหนึ่งซึ่งต้องคำนวณในเรื่องของ slope ด้วย ซึ่งก็มีในแบบทั้งหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการหาระยะของตัวจันทัน เสร็จแล้วก็หาในส่วนของระยะนะครับของแปซึ่งติดตั้งเป็นแปคู่นะครับอย่างที่บอกว่าไซส์นี้จะเป็นการติดตั้งวัสดุที่ใช้มุงก็จะเป็นไวนิลทองเรียบ ระยะห่างของแปเนี่ยก็จะไม่เกิน ห้าสิบ เซนนะครับซึ่งแปที่เราใช้ก็จะเป็นแปคู่นะครับหลายๆไซส์ก็ได้พาเข้าไปชมนะครับได้เห็นกันแล้วบ้างนะครับก็อาจจะคุ้นเคยกันนะครับเพราะว่าไซส์นี้ก็เป็นอีกไซส์หนึ่งที่เป็นโครงหลังคาสไตล์โมเดิร์นแล้วก็ในส่วนของเชิงชายเนี่ยก็ติดตั้งเป็นเชิงชายเบิ้ลเลยนะครับมีการซ้อนเหล็กกันก็คือเหล็กสี่คูณสองด้านล่างนะครับ turn ด้านบนจะเป็นเหล็กห้าคูณสองประมาณนี้นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอสรุปรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับหลังจากที่เราทำการเทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทิ้งให้คอนกรีตเนี่ยบ่มตัวซึ่งระยะก็อยู่ประมาณสักไม่ต่ำกว่า สาม วันนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นทำการติดตั้งในส่วนของโครงหลังคาอย่างที่บอกว่าหลังจากที่เราเทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการติดตั้งโครงหลังคาต่อนะครับแล้วก็หลังจากติดตั้งโครงหลังคาเสร็จก็จะเป็นการติดตั้งระแนงปูกระเบื้องนะครับก็จะมี step ขั้นตอนการทำงานนะครับซึ่งตอนนี้ก็ช่างได้ทำการหาลายนะครับเซตเพจวางเพจไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของชิดตัวบ้านก็จะมีการติดตั้งอาเสนะครับและรอบตัวบ้านแล้วก็เป็นอาเสประคองรางน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับหลังจากนั้นแล้วก็ช่างก็จะหาในส่วนของระยะจันทันระยะแปต่างๆนะครับอย่างที่บอกว่าไซต์งานนี้เป็นการติดตั้งโครงหลังคาสไตล์โมเดิร์นซึ่งจะมีการ turn เหล็กกันนะครับซ้อนเหล็กกันซึ่งเป็นเหล็กสี่คูณสองกับเหล็กห้าคูณสองนะครับซึ่งอาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาคือจะเป็นเหล็กใหญ่เลยนะครับก็ต้องบอกว่าไซต์งานนี้ก็นะครับเสร็จแล้วจะมีความเรียบหรูสวยงามแค่ไหนก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชมอีกรอบหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอสรุปรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถ add ไอ ดี ไลน์มาได้ที่ แอท ไซน์ เอ็น อี โอ แปดแปด นะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ